สวัสดีตอนบ่ายๆค่ะพี่น้อง เมื่อนี้วันที่สิบแปดนะคะหมอลำใจเกินร้อยกำลังซ้อมลั่นดนตรีสดบ่ายสาม ช่วงลำเรื่องต่อกรนะคะสาวแจ็คกี้ หัวก็ออกฉากแรกตัวนี้ พระเอกเบนศุภชัยเตยเหรอตัวนี้ จังสี่แล้วเนาะซ้ำพอเพิ่นถามเพิ่นสอนนอนคนเดียวได้บ่แต่บ่มีน้องประของฟันฉากแรกสาวแจ็คกี้ออกฉากสี่ อีจามบอกฉากสองเบิ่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 งมันเฮ็ดเวียกอยู่พี่น้องมาเบิ่งอีจามกินข้าวแล้วโอ้เข้างานเลยนะคะ พุ่นน่ะ กินข้าวแล้วแล้วเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเลยตอนนี้ โอ้ยซาเขียวกูแก้วหนึงคือคุ้มคักแต่ว่า แปลแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะแปลนแน่จักหน่อยแล้วบ่บุ <laughs> อันเครื่องตัดหญ้ามันเป็นเครื่องอันนี้ว่าไงฮะให้พี่น้องเบิ่ง นี่มันเป็นอันเป็นเครื่องตัดหญ้าอันของพระเอกอาร์ม อันยืมเพิ่นมามันเป็นแบบชาร์จแบตแบตเบิดติบ่นี่ เบิดอีกแล้ว โอ้ยตัดอยู่แปดมื้อสิแล้วพอเนาะบัดนี้เนาะ เฮาไปยืมอยู่บ้านพักมาบ่เฮาจำ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆเอาอัน หาอันเครื่องตัดหญ้ามาให้ยืมแหน่
แต่ก็มาเอาไปงัวบ่
เออแล้วมาเอาหญ้าไปให้งัวพร้อมแล้วเร็ว โอ้ยพี่น้องขึ้นมาอีกแล้ว เพิ่นว่าพายุเข้าอยู่ ตกก็บ่ใช่ปัญหาดอกว่าเฮาลำอยู่เทิงเวทีอยู่ในโดมอยู่ ชาร์จแบตติบัดนี้ อันนี้ก็ชาร์จได้แล้วเอา โอ้ย ระวังฟ้าครึ้มกับหน้าอีจำไหนแหล่ก็กันวะ หน้าบ่จำ <laughs> เออเออ เออโอ้โป่งใส่กู อันบางนี่จะฟ้าตัดกันแล้วพุ่นไปตัดหมองมันหกๆอยู่พุ่น มันจังอันนั้น มันจังเปลี่ยนเสมอสม่ำเสมอกันฟังนี่เขาตัดแล้วช่วงนั้น เอาสู่เขาลูกอย่าตัดตึกต้นหมกม่วงแม่เด้อนะลูก จงต้นหมกม่วงไว้เด้อ ต้นบักม่วงอันไม่นุชปลูกไว้พี่น้องสามต้น จะได้ซ่อมตลกปีหน้าสิว่าไปซ่อมตลกใช้ไปซ่อมห่มบักม่วงสิว่าเด้ แม่นว่าล่ะอีจำมันสิมีชีวิตอยู่ฮอดน้ำฮอดปีหน้าบ่เนาะ แม่ยายเบิ่งว่าคันมึงสิป่วยให้มึงลาก่อนสิบมื้อ ให้มึงบอกล่วงหน้าเข้าใจบ่แล้วว่า คันสิบ่สบายคันสิป่วยอีหลีนี่ต้องบอกล่วงหน้าก่อนสิบมื้อจังป่วยได้ คันบ่บอกล่วงหน้าบ่อนุญาตให้ป่วยแล้วป่วยแล้วว่า ออกฉากไหนล่ะนี่ ฉากสองอันนี้ฉากแรกว่านเตยเขา จังขี่มอเตอร์ไซค์แล่นไปกูก็สิแล่น มอเตอร์ไซค์แล่นเข้าไปเอาแล้ว รอยเปื้อนที่ใจ เอาสู่เขาสู่เขาลูก ตั้งใจพุ่นน่ะมื้อนี้พี่น้องเพิ่นนอนนี่ล่ะมื้อคืนนี่ นอนนี่ฝันดีบ่ฝันได้เลขบ่
บ่บ่ฟันจักอย่าง
บ่ฝันเลยนอนหลับดีปานหยังโกนสูดสูด โอ้ย ก็บ่ฝันเอาเลขแน่เนาะสาบนอนเนาะจามเอ้ยจามเบิ่งเบิ่งพี่น้อง อืม จังซั่นล่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อมื้อแลงเฮาก็สิซ้อมตลกจักโมงก่อ
หกโมงเป็นต้นไป
เออคันซ้อมลำบ่แล้วก็บ่ได้ซ้อมเด้หกโมงมาสิซ้อมหลังหกโมงพุ่นล่ะ ซ้อมลำแล้ว ทุ่มหนึ่งพุ่นล่ะ กินข้าวอิ่มแล้วก็ลงเวียกลงงานเฮาก็สิไปซ้อมลำต่อครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย